Container Showcase รีวิว ตู้สำเร็จรูปบ้านสำนักงาน ออฟฟิศ แบบมีห้องน้ำภายใน ฟรีแอร์ ฟรีค่าขนส่ง กรุงเทพและปริมณฑล สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ วันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้ประกอบใหม่ ขนาดกว้าง สาม เมตร ยาว หก เมตร ที่จัดเป็นโปรโมชั่นในหน้าแรกของเว็บไซต์ แล้วก็มีทางลูกค้าหลาย ๆ ท่านถามมาในเรื่องของว่าตำแหน่งประตูหน้าต่างสามารถสลับได้ไหมนอกจากแบบมาตรฐาน ตอบเลยครับ อย่างตู้ใบนี้สามารถสลับได้ เอาตามความต้องการของทางลูกค้า คือในระบบเนี่ยโปรโมชั่นจะมี หนึ่ง ประตู สอง หน้าต่าง อย่างตู้ใบนี้จะเป็นการสลับประตูมาไว้ด้านหน้า แล้วก็หน้าต่างด้านหน้า หนึ่ง ชุด แล้วก็มาไว้ด้านข้างนะครับ รายละเอียดของตัวตู้มีอะไรกันบ้าง ตัวตู้เป็นตู้โครงสร้างเหล็กใหม่มอก กว้าง สาม เมตร ยาว หก เมตร สูง สองเมตรห้าสิบ โครงสร้างเหล็กทั้งหมดพ่นสี ที โอ เอ Red Oxide กันสนิมพิเศษ และก็พ่นทับด้วยสีจริง ที โอ เอ Krypton อย่างที่เห็นคือ จี สามเจ็ดศูนย์ ตัวตู้มีหูหิ้วสำหรับยกและเคลื่อนย้ายให้จำนวน สี่ หู ยกย้ายได้เกิน สามสิบ ครั้งครับ ในส่วนของตัวผนังและหลังคาที่เป็นสีขาวในรุ่นนี้ จะเป็นแผ่น Showcase Isowall ซึ่งจะเป็นแผ่นฉนวนกันความร้อนสำเร็จรูป ถ้าท่านผู้ชมนึกไม่ออกก็จะเป็นตัวโฟม สอง นิ้วอยู่ตรงกลางสีขาวโพลีสไตรีนโฟมกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้ และจะมีแผ่นเหล็ก สอง ฝั่ง ซึ่งอยู่ด้านบนและด้านล่างของตัวโฟม เป็นแผ่นเหล็กเคลือบสีรีดลายวอลเปเปอร์อัดติดเข้าไปในผิวเหล็ก แล้วก็เป็นฉนวนกันความร้อนของตัวตู้ใบนี้ครับ ผมพามาดูด้านหน้ากันก่อน ด้านหน้าจะเป็นประตูบานเปิด อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นขนาด ศูนย์จุดเก้าศูนย์ คูณ สองจุดศูนย์ศูนย์ เมตร พร้อมลูกบิดของเยล หูช้าง แล้วก็จะมีตัว stop door ให้ มีกันสาดให้เรียบร้อยครับ แต่ตัวตู้เนี่ยเป็นระบบยูบางใบพิเศษน้ำไม่เข้าอยู่แล้วนะฮะ ในส่วนของด้านหน้าฝั่งด้าน หก เมตร จะมีในส่วนเพิ่มเติมคือหน้าต่างบานเลื่อนสลับขนาด หนึ่งเมตรยี่สิบ โทษทีครับ ขนาด หนึ่ง เมตรคูณ หนึ่ง เมตร จำนวน หนึ่ง ชุด อันนี้พร้อมกันสาดเรียบร้อย มาดูในส่วนของด้านข้างขวามือด้าน สาม เมตร จะเป็นตำแหน่งของหน้าต่างที่ผมบอกท่านผู้ชมว่าสามารถที่จะสลับตำแหน่งประตูหน้าต่างได้ อันนี้คือหน้าต่างอีกหนึ่งชุดขนาด หนึ่ง เมตรคูณ หนึ่ง เมตร แล้วก็จะมีตำแหน่งของการติดตั้งเครื่องปรับอากาศเซ็นทรัลแอร์ ที่แถมนะครับเป็นเซ็นทรัลแอร์อินเวอร์เตอร์เซ็นทรัลใหม่เบอร์ ห้า มก และจะมีสายกราวแท่งกาวพัดลมดูดอากาศฮาตาริ แปด นิ้วแบบมีฝาครอบ power plug ตัวผู้ตัวเมียต่อไฟเข้า นี่คือแท่งกาวครับ ในส่วนของด้านหลังจะเป็นด้านทึบก็จะเป็นในด้าน หก เมตร ด้านหลังที่ตรงข้ามกับฝั่งประตูครับ อันนี้จะมืดนิดหนึ่ง อันนี้ผมรีวิวตอนประมาณสัก สิบโมงครึ่งนะครับ แดดจ้าเลย ในส่วนของด้านขวามือครับ อันนี้ลูกค้าย้ายตำแหน่งของห้องน้ำมาไว้ด้านฝั่งนี้ แล้วก็ให้สุขภัณฑ์ทุกอย่างออกฝั่งนี้หมดเลย ก็จะมีฟอร์เดนระบบท่อน้ำเข้าน้ำออก พัดลมดูดอากาศฮาตาริ หก นิ้ว นี่คือในส่วนของด้านซ้ายด้านสามเมตรของตัวตู้ นี่คือรายละเอียดภายนอกทั้งหมดครับผมพามาดูรายละเอียดภายในกันต่อครับ ผมขอปิดประตูแล้วกันนะฮะ ถ้าปิดประตูแล้วเสียงภายนอกจะไม่เข้ามานะครับเพราะตู้ใบนี้มีส่วนกันความร้อนเก็บเสียงกันร้อนไม่ลามไฟ นี่คือภายในตัวตู้ พามาดูด้านทางเข้ากันก่อน ในด้านทางเข้าจะมีตำแหน่งของรีโมทเครื่องปรับอากาศใบรับประกันต่างๆ power plug ตัวผู้ สวิตช์ปิดเปิดเป็นของ Panasonic ควบคุมพัดลมดูดอากาศหนึ่งชุดแล้วก็ควบคุมหลอดไฟหนึ่งชุด แล้วก็มีปลั๊กคู่กาวเป็นของ Panasonic ครับ สายไฟเดินในท่อเป็นของ Yazaki นะฮะ นี่คือหลอดไฟ แอล อี ดี สองหลอด ตำแหน่งของการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ Central Air หนึ่งหมื่นสามพัน บี ที ยู ใหม่มกเบอร์ห้า อินเวอร์เตอร์ ตู้ควบคุมของเลเซอร์เมเซอร์กิตหกสิบสาม มีให้ครบไล่ลงมาด้านล่างเป็นปลั๊กคู่กาวอีกหนึ่งชุด แล้วก็นี่เป็นตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศฮาตาริแปดนิ้วอีกหนึ่งชุดแบบมีฝาครอบ ตำแหน่งด้านข้างที่เป็น หน้าต่างบานเลื่อนสลับมีให้สองชุด แล้วก็ด้านหน้าอีกหนึ่งชุด นี่คือในส่วนด้านในครับ พื้นเป็นสมาร์ทบอร์ดหนา สิบหก มิลของ เอส ซี จี ปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้หนา สอง มิล พร้อมคิ้วบัวยางรอบตู้ สีดำๆที่เห็นนะฮะคือคิ้วบัวยางติดให้รอบตู้หมดแล้วครับ ในส่วนที่ผมแจ้งไปตู้ใบนี้มีห้องน้ำภายในขนาดหนึ่งเมตรห้าสิบคูณหนึ่งเมตรห้าสิบตัวผนังทั้งหมดนะครับและหลังคาพวกนี้เป็นกันเชื้อราทั้งหมดดังนั้นอาบน้ำได้ ประตูทางเข้านะครับอย่างที่เห็น เจ็ดสิบคูณเมตรแปดสิบ ลูกบิดของเยลสวิตช์ปิดเปิด Panasonic นี่คือห้องน้ำ ปกติห้องน้ำจะอยู่ฝั่งตรงข้ามด้านเข้าประตูนะครับสุขภัณฑ์แต่คราวนี้ลูกค้าสามารถ ย้ายได้สลับได้ มาดูรายละเอียดภายในครับ รายละเอียดภายในจะมีกระจกเงาพร้อมเคาน์เตอร์ อ่างล้างหน้านี่คือฝาชักโครกเราแพ็คเรียบร้อยเตรียมส่งลูกค้านะครับ แล้วก็จะมีสุขภัณฑ์คอตโต้ ระบบท่อน้ำเข้าน้ำออก floor drain เรามีให้สองชุดระบบระบายน้ำนะฮะ แล้วก็จะเป็นตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศฮาตาริหกนิ้ว หลอดไฟ แอล อี ดี แล้วก็อันนี้ลูกค้ามีติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นเพิ่มเติม แล้วก็จะเป็นฝักบัวอาบน้ำนะครับ ราวแขวนผ้า แล้วก็มีครบหมดนะครับที่ใส่สบู่ที่ใส่ทิชชู่มีให้ครบหมด แล้วก็พื้นเป็นกระเบื้องแกรนิโต้ปูสูงขึ้นหนึ่งแถวครับ ส่วนผนังอย่างที่ผมบอกไปการเชื้อราพวกนี้อาบน้ำได้นะฮะโดนน้ำได้ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีฮะใช้ทนทนกันไปเลยนี่คือภาพรวมของตัวตู้ภายในทั้งหมดมีส่วนการความร้อนมีระบบไฟฟ้ามีแอร์มีห้องน้ำ จัมไฟภายนอกใช้งานได้ทันทีพร้อมการรับประกันให้หนึ่งปีเต็มสำหรับการรั่วซึมและโครงสร้างห้าปีครับ ตัวตู้ใบนี้เตรียมจัดส่งที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ วันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะครับ ที่สนใจทักเข้ามาว่า อยากจะดูแบบที่มันไม่ใช่หน้าต่างด้านหน้าทั้งหมด มีหน้าต่างด้านข้างบ้าง ก็อย่างที่ผมแจ้งไปฮะสลับมุมประตูหน้าต่างได้ทั้งหมดนะครับ ตู้ใบนี้หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือที่ ไลน์ Official at sign Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม หรือติดตามชมผลงานการส่งสินค้าของเราทุกวันได้ที่ Facebook Container Showcase ยังไงฝากขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ